ใช้เกียร์ธรรมดาอย่างไรให้ใช้งานได้นาน วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายครับ ใช้เกียร์ธรรมดาอย่างไรให้ใช้งานได้นาน ช่างเคแนะนำดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามระยะทางทุก สี่หมื่น กิโล หรือทุกๆ สอง ปี แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนครับ สอง ทำการตรวจสอบรอยรั่วของซีล ว่ามีปัญหาและเกิดรอยรั่วตรงจุดไหนหรือไม่ครับ เช่น ซีลท้ายเกียร์อยู่ระหว่างอะแดปเตอร์เกียร์หลักถึงเกียร์ transfer สวิตช์เกียร์ถอย ซีลหน้าแปลนเกียร์สี่เป็นต้นครับ สาม หากต้องเดินทางไกล หรือต้องใช้รถลุยหนักและลุยน้ำหลังการใช้งานควรเช็คสภาพน้ำมันเกียร์ เนื่องจากอาจมีน้ำเข้าไปผสมในน้ำมันเกียร์ และส่งผลให้ชุดเกียร์บางส่วน เกิดความชำรุดเสียหายครับ เราสามารถดึงก้านน้ำมันเกียร์ออกมาเช็คได้ด้วยตัวเองครับ ถ้าระดับน้ำมันเกียร์เกิน max แสดงว่าน้ำเข้าไปในระบบเกียร์แล้วนะครับ แต่รถที่ไม่มีก้านวัดน้ำมันเกียร์ สามารถนำรถเข้ามาตรวจสอบได้ที่ Toyota K.Motors ทุกสาขาครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝาก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ